สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใบ้ภาพเป็นจุดจุดจุดนะคะ
จุดจุดจุด
วันนี้เรามาเป็น อี พี ที่สองแล้ว ซึ่ง อี พีที่สองนี้เราจะไม่ได้มาเป็นเพลงนะคะ
อ่า
แต่เราจะมาเป็นคำสุภูสูตร
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมไม่เคยด้วย
อ่ะเทคสอง เอาพูดใหม่
เราจะมาเป็นคำสุภาษิต
เฮ้ย
สุภาษิต
เฮ้ย
สุภาษิต
เฮ้ย
ถูกแล้ว สุภาษิตไทยนะคะ
เฮ้ยเอากาวเอาอีกาวไปเก็บ
เดี๋ยวเป็ดก็ช่วย
มาเป็นคำสุภาษิตเล่นมุกเดิมได้ปะ
ไอ้เหี้ยมีถามว่าเล่นมุกเดิมหรือเปล่า
เอาเล่นเล่นไป
สุภานะคะต้องเข้าโรงเรียนนะคะ
ทำไมเหรอ
จะเป็นลูกศิษย์ก็เลยจะเป็นสุภาษิตและต้องเป็นอาจารย์ภาษาไทยก็เลยเป็นสุภาษิต
กูชอบความไล่เลียงมุกมากเลย ไม่ต้องจัดลำดับด้วยนะ
ก็ไม่มีใครช่วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็มุกมันล้ำอ่ะ
เอาเราอย่าลืมหนึ่งสองสามแฮ่ ตายคู่เลยทีเนี้ย
โอเคค่ะวันนี้ อี พี นี้ก็จะมีบอลมาด้วยเพราะว่าบอลกลับมาหาเพื่อนๆนะคะเย้ วันนี้ก็เทปนี้จะเป็นของ
บอลกับอิง
อิงกับบอลบอล
อ่ะฮะ
บอลกับอิง
บอลกับอิงนะคะ
เออ
กติกาเนี่ยก็คือว่าเราจะมีการให้ชุดคำถามเนาะ
อ่า
ก็คือชุดคำใบ้เนี่ยสองชุดด้วยกันนะคะโดยให้เป่ายิงฉุบใครที่เป่ายิงฉุบชนะจะได้เป็นชุดคำใบ้ที่หนึ่งแล้วก็ใครที่เป่ายิงฉุบได้แพ้เนี่ยจะได้คำใบ้ที่สอง
อ่า
โดยแต่ละราวนะคะจะมีเวลาถึงสามนาทีด้วยกันให้ทายให้ถูกถ้าสมมติว่าในการทายครั้งนั้นเนี่ยคนวาดทำให้คนทายทายถูกคนวาดจะได้สองคะแนนและคนทายจะได้หนึ่งคะแนนนะคะเป่ายิงฉุบ
หนึ่งคะแนน
จึ๊บอ่า โอเคชุดหนึ่ง
อ่า บอลได้ชุดหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะอย่างงงแล้วทำไมเหมือนเดิมเพราะรอบแรกถ่ายไปแล้วเละเทะกว่าที่คุณเห็นอีก
โอเค
จะเชื่อผมเถอะโอเคไปไปดูกันเลยรอบแรก
ไปยัง ไปเลย
หายตัวไปหายตัว
หายตัวหนึ่งสองสาม
ปิ้ง
เหลือแต่หัวกูแล้ว นี่อย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยตาดีเกิน
ไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องปิ๊งแต่เมื่อกี้เมื่อกี้หาแล้วเมื่อกี้หาแล้ว พร้อมยังโอ้มึงอะพร้อมยังพร้อม
อะไร กูเกาเฉยๆนี่ก็คิดว่าอะไรติดปากก็กูขันแล้วกูแค่มองหน้าเขาว่าเออเอายังเขาก็ ไอ้เหี้ยก็คิดว่า
อ๋อนึกว่ามึงบอกว่ามีอะไรติด
เออกูเกากูกันเฉยๆ
และ และที่สำคัญติดก็ไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรไม่ได้อยู่ในกล้อง บอลคนแรกนะฮะ
จับเวลาสามนาที
สามนาทีหนึ่งสองสามเริ่ม
ให้กูช่วยดูไหม
เร็วบอล
ฮะ
ฮะ เฮ้ยกูว่าง่ายอันเนี้ย
หนูเห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ หนูตกใต้ต้นมะพร้าวร่วง
หนู
ฮะ
หนูจริงๆมันหนูจริงๆ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าใช่อันนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะใช่ไหม
เฮ้ย
แมว
เปลี่ยนได้นะเพื่อน
หมา มันต้องมีคำว่าหมาไหมมีคำว่าหมาไหม
ไม่อะมันมัน
มีคำว่ายีราฟไหมอะ
ไม่ใช่
ข้ามได้นะเพื่อน
ไอ้ที่มันเป็นเรื่องเนี้ยเนี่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 ย
อะไรอ่ะ
มันจะมีอะไร
ใส่หมวก
เฮ้ยไอบอลอ่านผิดหรือเปล่า
ถูกแล้ว ถูกแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูดีๆด
มันคือีตัวอะไรมันคือตัวอะไร
หูยาวใช่
กระต่ายกับเต่า
เฮ้ย
กระต่ายตื่นตูมกระต่ายตื่นตูม
ไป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 ต่อต่อต่อ
เออ เหลืออีกสองนาที หนึ่งนาทีห้าสองแล้วเนี่ย
ข้ามได้นะข้ามได้นะ
เข็นครกขึ้นภูเขา
อันนี้คืออะไรเอาเป็นคำก่อนก็ได้
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ไม่ไม่ไม่เอาไว้เอาไว้ปักเนี่ยเอาไว้ปักเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าเหยียบเขา
เอาไว้ปักเอาไว้ปัก
ปัก
ตะไคร้
ปักเหี้ยข้างก็ปวดต้นตีนเหลือเกิน ปักอะไรวะเสื้อเหรอ
ไม่ไม่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
พี่ ดูดิเขาว่าชัดอยู่นะ
เนี่ย
เหี้ยมันคือรูปอะไรวะน่ะ ไฟฟ้าไม่มันไม่มีไฟฟ้า
ข้ามได้นะข้ามได้นะ
ข้ามมาข้ามไอ้เหี้ยรูปอะไรวะ
โอ้กูกูเห็นเฉลยแล้วกูคิดว่ามันไม่ใช่เลย
โอ้ข้ามอีกรอบนึง เยอะๆอ่ะ
เดี๋ยวนะ
บอลบอลต้องสู้
อะไรวะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
ไอ้บอลคอเดียวเองนะเพื่อน
เอาทีละคำดิเอาทีละตัว ว่าทีละอย่าง
ไอ้เหี้ยนี่กินเนียนด้วย
เออมันกะว่าทีเดียวไอ้ภาพรวมภาพรวม
ที่ลองอ่านเนี่ยมันคืออะไร
จะอ่านได้ยังไง ดูดิดิ
เฮ้ยลองเลื่อนไปเลยเลื่อนไปเลย
เอาข้าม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 ไอ้เหี้ย
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้น่าทายถูก
ไอ้เหี้ย จะใช้หมดอยู่แล้ว
อันนี้น่าทายถูกอันนี้น่าทายถูก
เน้น เน้นมันร่วม
สามสิบวิสามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิสุดท้าย
เพื่อนกูเน้นร่วมจริงๆว่ะ ฮะ
โอ้ว่ายากจังวะ
สมุดเหรอ
กระต่าย
นี่นี่นี่
แมวอะ
ไม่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 
หมา
เออเออเออนี่นี่เอา
หมาหาดินพอกหางหมู
ไม่
ไม่
หมา
ดิน หมา
ตัด
หมาตัด
เฮ้ย
ไม่ได้กู มึงพูดมาแบบว่า
หมา หมา หางหมาตัดหาง
โอ้
หางอะไรหาง
ตัด
อะไร
ตัดหาง
หางอะไรเร็วเร็ว
ตัดหางไอ้เหี้ยเขาพูดอะไรวะ
สองหนึ่ง
อ่านดู
ตัด
หมดหมดเวลา
ตัดหาง
โอ้โห
ฮะตัดหางอะไรวะ
แต่ดับปล่อยวัดไง
โอ้
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเป็นบ้านอะ
แล้วกูจะวาดวัดยังไงวะเนี่ย วาดพระเหรอวาดพระ
โชว์อะ
เออวาดมาไง
กระต่ายตื่นตูมแปลว่าตื่นตกใจได้ง่ายนะคะยังไม่ทันได้หาสาเหตุชัดเจนก่อนเลยก็โวยวายแล้ว
อ่า
เหมือนเมื่อกี้
ขอดูอีกข้อหนึ่งไอ้ที่พี่เขียนว่าขึ้นบนขึ้นกบปลายต้นไม้
อะไรวะ
แล้ว
ให้คนดู
แล้วบอกว่า
ไอ้เหี้ยนี่ต้องขออนุญาตเลยก่อนไอ้เหี้ยนี่ต้องโชว์
เอาไปเลยเอาไปเลย
อันนี้ถือนี่ไปถือถือนี่ถือนี่
เดี๋ยวอะไร
เพื่อนเราจีเนียสใช่
แล้วแล้วแบบ
อะไร
บอลก็วาดทีละตัวสิบอลก็วาดทีละตัวสิ
เอาทีละคำดิเอาทีละตัว วาดทีละอย่าง
เดี๋ยวให้มึงดูก่อนนะให้มึงดูก่อนนะแล้วแล้วมึงค่อยเดี๋ยวมึง
อ่า
react ไปหาหน้ามันนะเอามึงอ่านดีๆ
ขึ้นบก
ขึ้นบก กัดไอ้มึง
มึงขึ้นซับตัวใหญ่ๆนะเพื่อน
ไหนไหนเอามาให้กูอ่านเฮ้ยเอ้ยกูอ่านเหมือนเดิม
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมนะ
ขึ้นกบนับปลายไม้
ขอโทษ คือไม่คือถนัดเพลงใช่ปะล่ะรอถนัดเพลงเออถนัดเพลงแหละ
เธอโชว์เดี๋ยวหาว่าแกล้ง
ไอ้คนดูดู
อ่ะ
โชว์
ชี้นกบนปลายไม้
เอาล่ะ
นี่
ขึ้นกบปลายต้นไม้ขึ้นกบปลายต้นไม้ ขึ้นกบปลายต้นไม้ ขึ้นกบขึ้นกบขึ้นขึ้นขึ้นกบปลายต้นไม้
อ่าเป็นสำนวนว่า ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะคือให้เรารีบหนีออกจากตรงนั้น ไม่เพื่อนเพื่อนไม่อันนี้มันเป็นศัพท์ใหม่
เฮ้ย สรุปสรุปใครผิด
ฟอนต์ไอโฟนผิด
เออใช่กูมองไม่ผิดหรอ
เหนื่อยจังเลย
ตอนนี้ตอนนี้อิงมีคะแนนติดตัวอยู่หนึ่งคะแนน
อีกหนึ่งเอง
บอลบอลมีคะแนนติดตัวอยู่สองนะฮะอย่างน้อยก็ยังนำอยู่ยังนำอยู่นะฮะล่างอิงสามสองหนึ่ง
ชุดที่สองของอิงเริ่ม
เริ่ม
อ่า
อ่านถูกไปไหม
อ๋อได้
กุ้งกุ้ง
เฮ้ยกูว่าได้จะได้
มีแป้งขนแมว
เห็นเห็นตีนงู
ไม่
งูอยู่ไหน
อะไรอะไร
อันนี้น่าจะกระหล่ำปี
อะไรเอ้ยอะไรกลมๆสองเบ้า
อะไร
อะไรเห็บเห็บ
เอ้ยเอ้ยไก่
เออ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 
ไก่ไก่มา
เห็บเห็ด
เห็ดอะไร
เอ็ดไก่ เป็ดงู
เอ้ย
เฮียหมูเห็ดเป็นไก่
ข้ามไหม
ข้ามข้าม
ครับครับครับเฮียแต่นี้มันชัดมากเลยนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
ข้ามอยู่ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมันยากเกินไป
เร็ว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 
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ใกล้แล้วเพื่อน ใกล้แล้ว
อะไรอะไรนั่นอะไรนั่นคืออะไร
ซุง
โอ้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 
เกือบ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 
ซุงเรียกว่าอะไรอีกแม่เรียกว่าอะไรวะอีก
ไม้
เออ
ขอนไม้ลอยน้ำขอนไม้ลอยน้ำ
No! God, please, no! No!
ไอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม้อะไรมีคำว่าไม้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สามพยางค์ไม้อะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม้อะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ตรงไหน
กลางไม้ไม้กลางแม่น้ำ
เฮ้ยเกือบ
เหี้ยกูเขียนคำนั้นว่าอะไรดีวะ
ข้ามไหม ข้ามไหม
ข้าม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 
โอ้ยจะตอบได้อยู่แล้ว
อู้อู้อู้
อะไรอะไรอะไรเจออะไร อะไรวะอะไรวะ
เออนี่ได้นี่ได้
อะไรอ่ะ
มึงไม่พายพาแล้วน้
เอ๊ะเออไอ้เหี้ยกูวาดไม่สวยด้วยดิ
เหมือนเรือเลยเรือ
ำอะไรอะไร
อ่า อ่าโลอัพ
เป็นกูกูว่าหัวโล้นเลย
อ่ะ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาข้าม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 
เยี่ยมข้ามอีกแล้ว
อย่าว่าบอลนะยากจริง
มึงอ่านถูกใช่ไหม
อันถูกอันถูก
ไปย้ำกูอีก
มึงไม่พายพาแล้วน้ำ
เฮ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ
มีน้ำมีน้ำมีคำว่าน้ำ
เดี๋ยว
ถืออะไรอยู่
จับปลาสองมือ
โอ้มาทุกอันยกเว้นอันนี้ไอ้เหี้ย
ถืออะไรอยู่
ไม่มีรอยด้วย
เฮ้ยเหลือกี่ลืม
เรือสองแคม
สี่สิบวิเหลือสี่สิบวิ
ข้ามไหม
ข้าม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 
ไอ้ยี่มึงต้องเอาสักคะแนนนี้มึงต้องเอาสัก
ไอ้เหี้ย
อันนี้
คะแนน
อันนี้อันนี้
โอ้โห
อ๋อโอเคเฮ้ยนี่น่าจะได้นี่น่าจะได้
มาเป็นตะปูเดียว
อะไรอะเห็บเหรอ
ยี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
พระธุดงค์
เฮ้ยมีพระมีคำว่าพระ
เออ
มีคำว่าพระ
ใส่บาตรสองมือ
เฮ้ยเฮ้ยมีคำว่าบาท
มีคำว่าบาทมีคำว่าพระมีคำว่าบาท บาทมีบาทมีพระ
แปดเจ็ด หก ห้า
สี่สาม
ยากเกินไป
สอง
อะไรอะ
ไอ้เหี้ย
หนึ่ง หมดเวลา
อุ้ยมันเขียนอธิบายไงนี่วะ
บอกเลยว่ายาก
ไอ้เหี้ย
ไม่แต่เท่าที่
ใกล้เคียงปะ
มันใกล้หมดทุกอันเลยยกเว้นไอ้อ่ะพูดเลยยกเว้นไอ้ผักชีโรยหน้ามึงอ่ะ
อ่ะ
อันนั้นไม่ตรงเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ได้สักข้อเลยนี่
ได้ไม่ได้สักข้อเลย
กูแพ้เฉย
แต่ประเด็นมันวาดเหมือนนะ
เออแต่มันวาดเหมือนกบทุกอันเลย
กูชนะได้ไงก่อน
อ่ะฮะ
ผมได้หนึ่งคะแนนนะส่วนบอลได้สองคะแนนนี่เป็นการตัดสินที่วินิจฉัยแล้วว่า เป็น
แฟร์
อ่าสมานฉันท์ที่สุดละ
อ่าถูกต้องครับ
สุดยอดยินดีด้วยกับชัยชนะนี้
ภูมิใจโคตร
เหี้ยคนเหนื่อยเลย อ่าฝากฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะฮะใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากแชร์มาเยอะๆนะฮะ
ค่ะ ครับ
ถ้าใครคิดหัวข้ออื่นได้ส่งมาได้นะฮะว่าอยากให้ใบ้ภาพเป็นอะไรได้หมดเลยนะฮะ
คอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ได้เลยอยากให้เราใบ้เป็นอะไรนะคะ
อาจจะเป็นแบบใบ้ภาพเป็นนายกคนก่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มึงดูตรงนี้นะมึงดูตรงนี้นะ
บอลหน้าไปหน้าไป
มึงดูตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ยต้องเซ็นเซอร์
เกมว่ะ
จากขึ้นจากลง
เอ้ยเออมีคำนี้มีคำนี้
นี่
เออ
ลำธาร
เออเออคล้ายๆลำธารคล้ายๆลำธาร
แม่น้ำ
เอออะไรมี
จากแม่น้ำทั้งห้า
ไงเอ่ะ
ดูดีใจอะไรหมดเวลาแล้ว
อ้าวเหรอ
น่าจะข้ามวันนี้นะ
เออ
แต่เล่นไม่ได้
แต่แต่ก็บ้าใบ้แบบนี้ก็ไม่ได้
มันต้องเซ็นเซอร์ทั้งอันเลยเนี่ย